เขาหิวแล้ว เมื่อไหร่จะไปกินข้าว วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะคะสำหรับคู่ที่มีแฟนนะคะ ติดเกมก็คือ เล่นเกมด้วยกันค่ะ แต่ก็ใช่ว่าทุกคู่นะคะจะสามารถทำได้ สวัสดีค่ะนุช Skip_Cutscene ค่ะ เป็นสตรีมเมอร์เป็นผู้หญิงที่ชอบเล่นเกม แล้วก็มีสามีเป็นคนติดเกมค่ะ สำหรับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วมันมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนติดเกมเนี่ย มันเป็นดราม่าระดับโลกเลยล่ะค่ะ คือมันไม่ใช่แค่คนไทยนะคะ เราก็จะเห็นเวลาที่มีคนบ่นในพันทิปใน Reddit คือตามโซเชียลต่างๆ คือเราจะเห็นเยอะมาก แม้กระทั่งพันทิปก็ยังมีถามว่าผู้ชายเนี่ยจะติดเกมจะเล่นเกมจนถึงอายุเท่าไหร่ คือตอนที่เราคบกันใหม่ๆนะคะ คือเขาก็เล่นเกมอยู่แล้วใช่ไหม แล้วผู้หญิงหลายคนค่ะ ก็หวังว่าพอคบกันไปสักพักพอเรียนจบพอทำงานแต่งงานมีลูกโน่นนี่นั่นแล้วโตขึ้นแล้วแก่แล้ว เดี๋ยวเขาก็หยุดเล่นเกมเองอะ่ะ เป็นความคิดที่ผิดค่ะ การเล่นเกมไม่เกี่ยวกับอายุค่ะ สาเหตุที่ทำให้คนเลิกเล่นเกมนะคะ มีทั้งหมด 3 สาเหตุด้วยกันค่ะ อันที่ 1 เบื่อ ไม่รู้จะเล่นอะไร ไม่มีเกมให้เล่น 2. ปัญหาในเรื่องของเวลาค่ะ 3. สาเหตุในเรื่องของเงินค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเลือกเล่นเกมฟรีนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์การเล่นเกมมันไม่ฟรีนี่คะ อย่างเช่นช่วงนี้คือมันไม่ใช่ไม่มีเงินนะ อย่างเช่นช่วงนี้การ์ดจอแพงใช่ไหม คือราคาสูงกว่าที่ควรจะเป็นแบบ 4-5 เท่าอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าใครการ์ดจอพังช่วงนี้เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย จะให้ซื้อการ์ดจอเฉียดแสนเพื่อมาเล่นเกม ขอพักไว้ก่อนดีกว่า มันไม่มีงานอดิเรกไหนนะคะที่ฟรีหรอกค่ะ คือเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าอุปกรณ์ อย่างเช่นถ้างานอดิเรกของเรานะคะ คือการวิ่ง เราก็ต้องมีรองเท้าค่ะ แล้วขอบอกนะคะ ข้อดีของผู้ชายที่ติดเกมนะคะ ก็คือเราก็จะรู้ค่ะว่าเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ ก็อยู่ที่บ้านนั่งเล่นเกมนั่นแหละ ซึ่งมันต่างจากผู้ชายที่บอกว่า วันนี้กลับดึกนะ งานเยอะต้องไปกินข้าวกับลูกค้า คือสำหรับบางคู่นะคะ เวลาที่แฟนเรามาบอกแบบนี้ คือเราก็ คือมันก็ไม่มั่นใจหรอกว่า เฮ้ยเขาทำงานจริงหรือเปล่า เขาไปกินข้าวกับลูกค้าจริงหรือเปล่าสำหรับคู่ที่มีแฟนติดเกมนะคะ เอาจริงๆแล้วปัญหาของความสัมพันธ์น่ะ มันไม่ใช่เกมหรอกค่ะ ปัญหามันคือเรื่องของเวลาค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คือการแบ่งเวลาการมีเวลาให้กันเนี่ย ถือว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าคนสองคนนะคะ เราไม่สามารถที่จะจัดสรรนะคะ ในเรื่องของเวลาของเราสองคนให้มันลงตัวได้เนี่ย ปัญหามันก็จะบังเกิดค่ะ และสิ่งที่ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือ ห้ามใส่อารมณ์ค่ะ แล้วก็ห้ามยื่นคำขาด คือหลายคู่เลยนะคะ คือยื่นคำขาดแบบว่าระหว่างฉันกับเกม เธอจะเลือกอะไร แน่นอนค่ะ ผู้ชายเขาก็ต้องบอกว่าเลือกเราอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า มันก็เป็นไปได้ไม่นานหรอกค่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็กลับไปเล่นเกมอยู่ดี วิธีแก้ปัญหาที่นุชจะแนะนำนะคะ ก็คือการหาตรงกลางค่ะ ถ้าเราเล่นเกมด้วยกันนะคะ ในเรื่องของการหาตรงกลางเนี่ย มันจะไม่ยากเลยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมนะคะ มันก็ไม่แปลกเลยค่ะ ที่คุณจะไม่เข้าใจ แล้วคุณก็ไม่รู้ว่ามันจะหาตรงกลางระหว่างเราได้ยังไง เดี๋ยวนุชจะมาสรุปให้ฟังค่ะ ประหนึ่งว่าคุณก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เล่นเกมเหมือนกัน แล้วเราก็เข้าใจนะคะ ความรู้สึกของแฟนเราที่เล่นเกมอยู่สำหรับในเรื่องของเวลานะคะ กับการเล่นเกมเนี่ย ในคลิปนี้นะคะ นุชจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ประเภทค่ะ เกมแบบแรกนะคะ ก็คือเกม Single Player ค่ะ ที่เล่นคนเดียวแบบออฟไลน์ แบบที่ 2 ค่ะ ก็คือจะเป็นเกมออนไลน์ค่ะ แบบที่เราเล่นเกมกับคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ Battle Royale นะคะ เกม Shooting เกม Survival ทั้งหลาย และก็เกม MOBA ค่ะ แบบที่เราได้ยินเขาเรียกว่าไปตีป้อมไปตีป้อมอะไรกันแบบนั้นเนี่ยแหละค่ะ และอันที่ 3 นะคะ เป็นเกมออนไลน์แบบ MMORPG ค่ะ ก็คือเล่นกันแบบเยอะมากเลยนะคะ เล่นเป็นบทบาทสมมุติเป็นตัวละครโน่นนี่นั่น มี mission มีอะไรให้ทำกันแบบไม่สิ้นสุดสำหรับแบบแรกนะคะ เกม Single Player เนี่ย เราสามารถที่จะหยุดการเล่นเกมได้นะคะ เมื่อถึงจุด save นะคะ คือเพิ่งผ่านจุด save มาหรือเล่นจนเคลียร์ mission เคลียร์บอสอะไรแบบนี้จนถึงจุด save เนี่ย มันก็สามารถที่จะพักได้ค่ะ ซึ่งส่วนมากแล้ว เวลาที่จำเป็นที่จะต้องเล่นต่อเนื่องนานๆนะคะ ส่วนมากแล้วมักจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ พอถึงจุด save ปุ๊บเนี่ย คือแฟนเราก็สามารถที่จะ save นะคะ แล้วพักไปทำกิจกรรมอื่นๆกับเราได้ค่ะ อันที่2นะคะ ที่บอกว่าเป็นเกมออนไลน์นะคะ ที่เล่นแบบ Battle Royale หรือว่า MOBA เนี่ย คือเกมพวกนี้ปัจจุบันเนี้ย เกมพวกนี้คือเขาจะพยายามทำให้เกมมันเร็วขึ้นนะคะ จบเร็วขึ้น โดยเฉพาะ Battle Royale เนี่ยค่ะ คือส่วนมากแล้วโดยเฉลี่ยนะ 15 นาทีก็จบแล้วค่ะ คือ มันจบได้เร็วด้วยการบังคับนะคะของตัวเกมเอง คือแต่ถ้า MOBA เนี่ยก็จะนานกว่าหน่อยค่ะ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนที่นุชเล่นนะคะ ก็จะเฉียดเฉียดชั่วโมงค่ะ ซึ่งเกมพวกนี้คือจบเกมแล้วจบเกมเลย ถ้าจะเล่นนี่คือก็เริ่มเล่นใหม่กันตั้งแต่ต้น เริ่มใหม่ทำใหม่สู้กันใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะ อันเนี้ยเวลาที่จบเกมแล้วเนี่ย คือคุณผู้ชายก็จะ available ละ ก็จะไปไหนยังไงกับเราก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเขากำลัง on between something แล้วเราไปบอกเขาว่า เฮ้ยเธอหยุดเล่นเกมเดี๋ยวนี้เลยนะ มันไม่ได้ค่ะ คือมันทั้งโดน penalty คืออะไรหลาย ๆ อย่าง อันเนี้ยมันก็จะเป็นสาเหตุที่คุณผู้ชายของเรานะคะ แฟนของเราหงุดหงิดค่ะ เวลาที่ เราบอกว่าเขาต้องเลิกเล่นเกมเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลย ถ้าจะให้ดีนะคะ ไม่อยากทะเลาะกันนะคะ บอกเขาว่าเดี๋ยวจบเกมนี้แล้ว ฉันขอความช่วยเหลือคุณทำโน่นนั่นนี่หรือเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ พูดแบบนี้จะน่ารักกว่าค่ะ แต่สำหรับบางคนนะคะที่เขาเป็นนักกีฬาหรือว่าเขาต้องซ้อมแข่งขันเนี่ย คืออันเนี้ยเขาก็จะมีเวลานะคะ นัดกับทีมเขาตายตัวแน่นอนค่ะว่ากี่โมงถึงกี่โมง อันนี้เราสามารถสอบถามพูดคุยค่ะ แชร์กันได้ว่า เฮ้ย เขาจะยุ่งตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ และอันที่3ค่ะ เกม MMORPG คือถ้าเป็นเกมแบบ MMO เนี่ย มันก็จะ ยากหน่อยค่ะ เพราะว่ามัน vary ในเรื่องของเวลามาก คือมันมีตั้งแต่ที่แบบเดินเล่นไปเรื่อยเปื่อยเก็บของไปเฉยๆเนี่ย คือเราสามารถที่จะหยุดเล่นเกมตอนไหนก็ได้ จนไปถึงกระทั่ง ลงดันนะคะ ที่เราจะต้องใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมง ที่แบบเราออกจากเกมไม่ได้ เหมือนพวกแบบ MOBA เหมือน Battle Royale ก็มี จนไปถึงการเล่นเกมนะคะ ในพวกของ mission ที่เขาเรียกว่า raid ก็คือการทำ mission ที่จะต้องมีการซ้อม ต้องเป็นการรวบรวมกลุ่มคนจำนวนหนึ่งนะคะ ที่จะต้องมีเวลาตรงกันนัดเวลากันเพื่อซ้อมอะไรแบบนี้ มันก็เหมือนกับการซ้อมแข่ง e-sport ละค่ะ คือมันมีเวลาแน่นอนตายตัวนะคะ คือคุณผู้ชายเขาสามารถที่จะบอกเราได้ค่ะว่าเขาจะไม่ว่างวันไหนบ้าง เขามีนัดกับเพื่อนวันไหนบ้างกี่โมงถึงกี่โมง ซึ่งส่วนมากแล้วนะคะ ถ้าใน community Final 14 ที่นุชเล่นอยู่นะคะ ส่วนมากแล้วเขาก็จะใช้เวลาที่ ทุกคนในทีมค่ะ ที่จะว่างตรงกันก็มักจะเป็นประมาณ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม ก็ประมาณนี้ค่ะ 2-3 ชั่วโมงแค่นั้น แต่ถ้าบางกลุ่มที่เล่นกันแบบ no life ไปเลยเล่นยันเช้าไปเลยก็มีค่ะ แต่ว่าอันนี้นุชมองว่ามันเป็นเรื่องที่คนที่เล่นเกมค่ะ สามารถที่จะเลือกกลุ่มเพื่อน สามารถที่จะเลือกสไตล์การเล่นเกมของตัวเองได้ คือตรงนี้มันต้องอาศัยการคุยกันนะคะว่า วันไหนเวลาไหนบ้าง จริงๆแล้วเราควรที่จะบอกเขาไปตรงๆเลยนะคะว่า เอ้ย ฉันเองนะ ฉันก็ยุ่ง ฉันมีงาน ฉันคุยกับเพื่อน ฉันมีกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วฉันจะว่างวันไหน คือเราสองคนนะคะ พยายามจูนกันค่ะว่า คือทำยังไงก็ได้อะให้เราสองคนมีวันว่างต่อสัปดาห์นะคะ ที่ตรงกัน พอมันลงตัวแล้วเนี่ย เวลาที่คุณผู้ชายไม่ว่างไปเล่นเกมกับเพื่อนมันก็เป็นเวลาที่เราจะไปเดินช้อปปิ้งกับเพื่อนสาว ไปทานข้าวกับเพื่อน คือไปทำกิจกรรมของตัวเราเองอะค่ะ ที่ไม่เกี่ยวกับคุณผู้ชาย คือหลักๆแล้วจริงๆ คือเรื่องนี้มันคือเรื่องของการบริหารเวลาในความสัมพันธ์ค่ะ คือเราควรที่จะต้องคุยเวลากันให้ชัดเจนค่ะ อันนี้นุชยกตัวอย่างละกัน สำหรับคู่ที่บอกว่า เอ้ยเธอเดี๋ยวถ้าเล่นเกมเสร็จแล้วโทรมาหานะ คือคำว่าเล่นเกมเสร็จเนี่ย มันกว้างมากเลยนะ มันจะยาวยาวยาวมากเลยค่ะ คืออย่างที่หลายคนบอกนะว่าแบบเวลาแฟนฉันเล่นเกมอะหายหัวไปเลย วาร์ปไปเลย ใช่ค่ะ มันวาร์ปจริงๆค่ะ มันคือการที่เรากำลังทำอะไรเพลินๆอยู่อะค่ะ เหมือนเวลาเราดูซีรีส์อย่างเงี้ย คือมันสนุกมันเพลินมันก็ดูต่อเนื่องต่อเนื่องยาวเย็นเช้า เล่นเกมก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้ามันกำลังสนุกมันเพลินเนี่ย 3 ชั่วโมงบางทีก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเพิ่งผ่านไปได้แค่ 15 นาทีเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่ยกตัวอย่างว่าถ้าเราจะแบบเหมือนโทรคุยกันก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรประจำวันอะไรอย่างเงี้ยกำหนดเวลาไปเลยค่ะว่าแบบ 4 ทุ่มหรือ 5 ทุ่มอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราโทรคุยกันนะ อาจจะเป็นคุณโทรไปหาเขาให้เขาเตรียมตัวรอรับ หรือว่า ให้เขาโทรมาหาคืออะไรยังไงก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าการที่เราแรนดอมโทรไปอย่างเงี้ย 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มครึ่งบ้าง 5 ทุ่มอะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจจะ on between something อยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คืออาจจะกำลังเล่นเกมอยู่ระหว่างแบบโอ้ยกำลังดุเดือดมาก ตรงเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เขาหงุดหงิด หรือว่าถ้าเขาไม่รับสายเราก็หงุดหงิด หรือว่าถ้าเขารับสายแล้วบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวโทรกลับ เราก็งอนดิเขาว่าแบบ เอ้ย เธอเห็นเกมสำคัญกว่าฉันหรอ หรือถ้าเราไม่งอนนะคะ แล้วเราก็โอเค เดี๋ยวเขาโทรกลับมา แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าอีกนานแค่ไหน คือเวลาของคนรอค่ะ กับเวลาของคนที่เขากำลังเพลินๆอยู่อะ1 นาทีมันไม่เท่ากันค่ะ อันนี้ก็คือการนัดแนะกันไปแล้วเนาะ ถ้าเขาเล่นเกมเป็นประจำกับเพื่อนเนี่ย ทุกๆสัปดาห์ เวลาเดิมๆ คือเขาก็อาจจะตกลงกัน เราอาจจะตกลงกันว่าเขาอาจจะบอกว่า เฮ้ย เขาจะเล่นกับเพื่อนนะ 3 วันต่อสัปดาห์ ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม หรือว่าวันอาทิตย์สมมติวันอาทิตย์ เขาจะเล่นเกมกับเพื่อนนะ ช่วง 10 โมงถึง 5 โมงเย็น อะไรแบบเนี้ยเราก็คุยกันตกลงกันไปให้มันเรียบร้อย แล้วเวลาที่เขายุ่งอยู่หรืออะไรอยู่เงี้ยค่ะ เราก็จะได้ก็เอาเป็นเวลาส่วนตัวของเราค่ะ เวลาไปช้อปปิ้งกับเพื่อนสาว ไปเม้าท์มอยกินข้าวคุยกับเพื่อนของเราค่ะ เมื่อทั้งสองคนนะคะ จัดเวลาส่วนตัวนะคะของตัวเองกันได้ลงตัวแล้วเนี่ย คือเวลาของเรานะคะ มันก็จะลงตัวด้วยเช่นกันค่ะ อันนี้คือในเรื่องของการจัดสรรเวลาอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะ คือมันก็ต้องมีเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะจัดสรรเวลาได้ อย่างเช่นสมมติเรากลับบ้านมาแล้วแบบคุยทำงานมาเหนื่อยมาก หิววันนี้ประชุมดึก คือเราก็คาดหวังว่าเรากลับมาบ้านเราเจอแฟนเราใช่ไหม เขาก็จะถามเราว่าเป็นไงเหนื่อยไหมกินอะไรมาหรือยังไปกินข้าวกัน คือหลายคนก็จะคาดหวังแบบนี้ใช่ไหม แต่พอกลับไปถึงบ้านแล้วเงี้ยโอ้ยแฟนกำลังแบบเล่นเกมเมามันมากเลย แล้วเรามาถึงเราก็แบบ เฮ้ยหิวอ่ะไปกินข้าวกัน เขา on between something นี่คือไม่ได้นะ คือหลายคู่ค่ะมันจะเริ่มแบบจากแบบเนี้ยแล้วมันก็สะสมสะสมสะสมแล้วก็เริ่มอีกแล้วอีกแล้ว แล้วสุดท้ายมันก็ทะเลาะกันค่ะคือเอาพูดตรงๆเลยนะคือเราไม่สามารถไปบอกเขาได้ว่าเฮ้ยเธอหยุดเล่นเกมเดี๋ยวนี้ไปกินข้าวกันไปหาข้าวให้ฉันกินหน่อยสั่งข้าวให้ฉันหน่อยอะไรแบบนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้หงุดหงิดที่เราไปรบกวนแบบเวลาเขาแบบอยู่กลางไฟอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเขาปฏิเสธเราก็หงุดหงิดอีกเช่นเดียวกันว่าแบบเฮ้ยเห็นเกมสำคัญกว่าฉันเหรอสิ่งที่นุชจะแนะนำนะคะสำหรับเคสแบบนี้นะเคสแบบไม่ได้นัดแนะอะไรกันแบบนี้คือเดี๋ยวนี้ตอนนี้ ก็เปลี่ยนจากบอกให้เขาหยุดเล่นเกมเดี๋ยวนี้เพื่อ เอาเวลามาให้เราเปลี่ยนเป็นนะคะบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเอ้ยตอนนี้เล่นถึงไหนแล้วถ้าเขาบอกเราว่าเฮ้ยเพิ่งได้ห้องเล่นเกมพอดีอ่ะอันนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องใช้เวลารอประมาณเท่าไหร่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเกมที่เขาเล่นนะคะอย่างที่นุชบอกไปตอนต้นค่ะว่า แต่ละเกมมันก็มีเวลาแตกต่างกันเอาแม็กซิมัมเลยนะก็คือ1ชั่วโมงแต่ถ้าเขาบอกแล้วว่าเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังจะเสร็จแล้วเนี่ยจะจบละก็รู้ได้เลยค่ะก็5นาที10นาทีแค่นี้ก็เสร็จแล้ว แค่นี้แหละค่ะก็คือมันเป็นการจูนทำความเข้าใจกันค่ะว่าแต่ละคนนะคะงานอดิเรกของเขามีเขาเรียกว่าเป็นอะไรยังไงถ้าเราเข้าใจเขานะคะแล้วเขาก็พร้อมที่จะเข้าใจเราความสัมพันธ์มันก็จะไม่มีปัญหาค่ะแต่ถ้าต่างคนนะคะไม่พร้อมที่จะเข้าใจกันใส่อารมณ์แบบใส่กันนะคะ คือสุดท้ายแล้วแต่ละคนมันก็จะ protect ตัวเองค่ะมันก็จะมองที่ตัวเองแล้วมันก็จะกลายเป็นความเห็นแก่ตัวแล้วหายนะของความสัมพันธ์มันก็บังเกิดค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุชหวังว่า จะช่วยนะคะเป็นแนวทางในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่มีแฟนเล่นเกมนะคะแล้วตัวเราเองไม่ได้เป็นคนเล่นเกมเลย คือนุชขอบอกตรงๆค่ะว่านุชเข้าใจคือนุชเองนุชก็ไม่ได้เป็นคนเล่นเกมมาตั้งแต่แรกนะนุชเล่นเกมก็เพราะว่ามีแฟนเล่นเกมเหมือนกันค่ะมันเริ่มจากการที่เราไปนั่งรออ่ะมันเบื่อนะเราไม่รู้อ่ะว่า เราจะต้องรอถึงกี่โมงแล้วหุยจะบอกว่านุชเข้าใจมากเลยว่ามันโคตรเบื่อ มันไม่มีอะไรจะทำอ่ะ แต่ตอนนั้นนะคะนุชหาทางออกให้ตัวเองด้วยการที่มันเล่นไงอ่ะไหนดูหน่อยเด้คือมันเบื่อไงมันไม่รู้จะทำอะไรอันนั้นก็เป็นทางออกของนุชนะตอนนั้นนะคะมันก็ส่งผลมาถึงทุกวันนี้แหละคือพอนุชเล่นเกมแล้วมันรู้สึกว่ามันก็สนุกดีมันก็เพลินดีนุชก็เล่นเพลินๆมาเรื่อยๆแต่ว่า ก็ไม่ได้เล่นเอาเป็นเอาตายแบบเอาชนะแข่งขันอะไรนะคะก็เล่นเพลินๆไปค่ะแต่ว่าสำหรับ เรื่องนี้แต่ละคนนะคะมันจะมีวิธีการแก้ปัญหาไม่เหมือนกันแล้วนุชก็เข้าใจค่ะ แฟนของคุณนะคะที่เป็นคนติดเกมนะคะนุชเข้าใจว่าเวลาที่มัน in between something มันอยู่ระหว่างอะไรบางอย่าง มันกำลังแบบ <laughs> ดุเดือดมากเลยอะ่ะมันรู้สึกยังไง นุชก็เลยจับเอาทั้งสองมุมเนี่ยค่ะ เอามาเป็นเนื้อหาสำหรับคลิปนี้ แล้วก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ของใครหลาย ๆ คนนะคะ ดีขึ้นนะคะทำให้คุณเข้าใจกันและกันได้มากขึ้นนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ อยากให้ช่อง Skip_Cutscene มียอดวิวเยอะๆ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆแรงสนับสนุนมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ